สวัสดีครับบัณฑิตทุกท่านครับ อาจารย์ในนามของบุคลากรคณาจารย์คณะศิลปศาสตร์มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติวิทยาเขตกระบี่ รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับที่ได้ร่วมแสดงความยินดีกับบัณฑิต ซึ่งเป็นความสำเร็จครั้งยิ่งใหญ่ของทุกท่าน วันนี้นะครับซึ่งเป็นวันแห่งความภาคภูมิใจของบัณฑิตและครอบครัว ซึ่งตลอดระยะเวลา 4 ปีที่ผ่านมาก็คงแสดงให้เห็นแล้วว่า ความพยายาม ความมุ่งมั่น ความมุมานะ ทำให้บัณฑิตได้มีจนถึงทุกวันนี้ในเรื่องความสำเร็จสิ่งที่บัณฑิตพยายามสิ่งที่มุ่งมั่นนั่นแหละครับพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า บัณฑิตจะมีวันนี้ได้ บัณฑิตที่รักครับ บัณฑิตจะสำเร็จการศึกษาเพียงอย่างเดียวนั้นก็ถือว่าเป็นเพียงก้าวหนึ่งของชีวิตด้วยสถานการณ์โลกแห่งการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาในเรื่องของเทคโนโลยี ในเรื่องของเศรษฐกิจและสังคม อาจารย์ขอฝากแนวคิดที่จะให้บัณฑิต นำไปดำเนินชีวิตหรือในการปฏิบัติงานอยู่ด้วยกัน 4 ประการนะครับประการแรกนะครับบัณฑิตจงเป็นผู้ที่จะเรียนรู้อยู่ตลอดชีวิตแสวงหาโอกาสในเรื่องของการพัฒนาตนเอง เพราะเราจะต้องพัฒนาแข่งขันกับโลกในยุคปัจจุบันส่วนประการที่ 2 บัณฑิตจงเป็นผู้มีสติมีความเฉลียวฉลาดจะคิด จะทำ ไม่ว่าในเรื่องของการโพสต์การแชร์ข้อมูลต่างๆในโลกสังคมปัจจุบันนี้บัณฑิตควรคิดวิเคราะห์และไตร่ตรองให้ดีส่วนประการที่ 3 บัณฑิตจงมีสติและก็มีคุณธรรมจริยธรรม นี่คือเป็นหลักยึดมั่นในการประกอบอาชีพยึดในสิ่งที่ถูกที่ควร ส่วนประการสุดท้ายบัณฑิตจงแบ่งปันความรู้เป็นผู้ให้ ให้มหาวิทยาลัย ให้สังคมและก็ให้ประเทศชาติสุดท้ายนี้นะครับ ในวาระอันเป็นมงคลอาจารย์ขออำนวยอวยพรให้บัณฑิตจงประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน ในชีวิตครอบครัวและก็ มุ่งหวังสิ่งใดเนี่ยให้บัณฑิตสมดังปรารถนาและอย่าลืมการพัฒนาตนเองอยู่ตลอดเวลา ขอให้บัณฑิตเดินทางไปรับปริญญาอย่างสวัสดิภาพขอบพระคุณครับสวัสดีครับ